เอิมสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาแนะนำ เว็บตอบแบบสอบถามนะครับ ไม่มีการชวนเพื่อน เพราะมันไม่มีอยู่แล้วครับ ครับไม่มีการชวนเพื่อน โดยผมก็จะเอาลิงก์ด้านบนนี้ไปแปะให้เพื่อนๆนะครับ นะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อว่ามันเงินมันเข้าจริงแต่มันเข้าจริงนะครับ ใครที่ใครที่อยากใครที่ถอนไม่เป็นให้กดไปตรงนี้ครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะถอน เอ๊ะผมจะสอนทำแบบสอบถามก่อนก่อนนะครับ กดเข้าไป ผมคงได้แค่หนึ่งคะแนนอะเพราะผมไม่ใช่ในคอมอะ ให้ให้ให้เพื่อนๆกดไปที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปครับ มันอาจจะตอบได้แต่มันก็ได้แค่หนึ่งคะแนนแค่นั้นแหละ ถ้าเกิดมันเขียนว่าเป็นในคอมอะ ผมขอไม่ตอบดีกว่าครับ เออ โอ้มาแล้ว ขอตอบก็ได้ครับ ผมขอลัดไปตรง ตอนตอบแบบสอบถามเสร็จนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ผมก็ตอบแบบสอบถามเสร็จแล้วครับ ให้เพื่อนๆกดที่แลก ของรางวัลนะครับกดเข้าไปปุ๊บ ครับเราจะไม่ให้แลกของรางวัล ครับ เติมเข้า True Money Wallet เลยก็ได้ครับ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยคะแนนก็เท่ากับ หนึ่งร้อยบาทครับ เห็นไหมครับ หนึ่งคะแนนก็เท่ากับหนึ่งบาท แต่ผมมีไม่พอผมมีแค่เก้าสิบครับ เพราะผมถอนอันนี้ไปแล้วครับ ครับถอน ถ้าเติมเงินมือถือ True ขั้นต่ำห้าสิบครับ ผมก็ลองถอน มันอาจจะเข้าช้าครับสมมติเพื่อนๆถอน วันวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามันก็จะเข้าตอนนั้นนั่นแหละครับ แต่ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆถอนหลังจากนั้นไป วันที่สิบห้าถึงวันที่สามสิบครับ มันก็จะเข้าวันที่ ในในสิบห้าวันนั้นแหละครับ มันก็อาจจะช้าๆหน่อย แต่บางทีมันอาจจะช้ากว่านั้นครับ ผมก็ถอนมาตั้งนานเพิ่งเข้านะครับนะครับ ให้ดูครับ ครับปุ๊บ ให้ดูแป๊บนึง จะส่งของรางวัลเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นครับ เว็บที่เราบอกไปครับ อันนี้ ไม่มีการชวนเพื่อนไม่มีการเลยครับ ผมอยากให้ทุกๆคนเอาไปแนะนำให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะครับ ดีมากครับ นี่ครับเป็นจำนวนห้าสิบบาทที่ผมนี้ไปครับ ไม่รู้ว่าเป็นบัตรเติมเงิน True Money หรือว่า บัตรเติมเงินมือถือผมก็ ลองดูก่อนคัดลอกไปก่อนครับ ลองเอาไปใส่ True Money ครับเผื่อได้ ไม่รู้ว่าเป็นของ True Money หรือว่าเป็นของโทรศัพท์ครับ ผมก็ไม่รู้ ผมไม่เคยใช้ ผมผมไม่เคยใช้บัตรครับ สแกนนิ้วก่อนครับ ปุ๊บ ตรงไหนวะ นี่ใช่เปล่าเติมเงิน อืม ตรงไหนวะ โอ้ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่ นี่เปล่าวะ ใช่สิบสี่หลักกว่า หนึ่งสองสามสี่ ครบสิบสี่หลักมันก็มันก็ได้ใช่นะครับผมก็ลองกดถัดไปครับเผื่อได้ ปุ๊บ น่าน่าจะได้มั้งเฮ้ยเพื่อนๆเข้าจริงนะครับ นี่ครับ แต่ค่าธรรมเนียมแพงหน่อยครับ แม่งอย่างดีเลยครับเพื่อนๆกล้าโคตรดีอ่ะ ผมก็จะแคปหน้าจอไว้ครับ อ่ากดตกลงไหมครับ นี่ผมก็ได้เงินเพิ่มมันครับ อ๋อ เนี่ยอุ้ยแม่งดีว่ะ ได้เอาไป เล่นกันฟรีๆครับสำหรับคนที่เล่นเกมก็เอาไปเติมเกมกันได้ครับ ทุกคนก็เล่นได้ครับสำหรับช่วงปิดเทอมนี้สำหรับใครจะเอาเงินไป ทำอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเข้าไปดูกันต่อครับ เดี๋ยวก็จะหมด นี่เห็นไหมเพื่อนๆเข้าจริงๆด้วยครับ ผมบอกแล้วเดี๋ยวผมก็มาอัปเดต มันเป็นบัตรเติมเงินชูกับชูมันนี่ครับ จะค่าธรรมเนียมแพงหน่อยผมแนะนำให้เก็บถึงหนึ่งร้อยนี้ครับ หนึ่งร้อยของอันนี้ มันจะคุ้มกว่านะครับเพื่อนๆผมก็ไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน